ก๋วยเตี๋ยวแก้วไวน์พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ขอให้มีความสุขกับการกินนะ นี่จ้ะ กินกับตะเกียบ ส่วนน้ำซุปอะยกซดเอานะ
โหยก๋วยเตี๋ยวในแก้วไวน์ค่ะทุกคน อย่างเงี้ยต้องไปกินละ ไปค่ะทุกคน คุณป้าคะ เอาก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ชามนึงค่ะ เอ๊ะ หรือว่าหนึ่งแก้ว
จะเรียกอะไรก็ได้จ้า สรุปแล้วเอาก๋วยเตี๋ยวหนึ่งที่ เชิญนั่งเลยจ้า
รอแป๊บนึงนะคะ
นี่ป้าทำอะไรเนี่ย เอาก๋วยเตี๋ยวมาใส่แก้วทำไม
มันเป็นแผนการตลาดของป้าไง เอาสักแก้วไหมลูก
เออ เดี๋ยวรอ feedback ก่อนละกันครับ
งั้นไปนั่งรอก่อนนะ
โอ้ โอ้ my god หรูหรามากๆเลยค่ะทุกคน
กินให้อร่อยนะคะ
โอ้ my god อืม เส้นแข็งมากเลยค่ะป้า
น้ำซุปก็เปรี้ยวมาก นี่ก๋วยเตี๋ยวหรือต้มเล้งเนี่ย
ปรุงน้ำส้มเยอะไปหรือเปล่าจ้าเลยเปรี้ยว
มันไม่ได้เปรี้ยวที่แบบใส่น้ำส้มค่ะ มันเปรี้ยวแบบเหมือนบูดๆเลย
เส้นก็แข็งมาก เคี้ยวไม่อร่อยเลยค่ะ
มันต้องอร่อยสิ เนี่ยใส่แก้วไวน์สุดหรูเลยนะ แก้วไวน์มันให้ความรู้สึกนุ่มกลมกล่อมละมุนลิ้นก๋วยเตี๋ยวป้าต้องอร่อยสิคะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
นี่ร้านปิดแล้วเหรอครับป้า
ปิดที่ไหนกันล่ะ นี่ยังไม่ได้ขายเลย ลูกค้าหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ แล้วแก้วไวน์ก็ซื้อมาตุนไว้ตั้งหลายใบ
นี่ป้าคิดจะทำคอนเทนต์เหรอครับ ถึงเอาก๋วยเตี๋ยวมาใส่แก้วไวน์แบบนั้น
เฮ้ยก็ร้านป้าขายไม่ดีมาตั้งนานแล้ว ไม่รู้จะดึงดูดลูกค้ายังไง ป้าก็เลยลองดู
แล้วเป็นยังไง ได้ผลไหมครับ
แรกๆก็มีลูกค้าอยู่นะ แต่ไม่มีใครกลับมากินซ้ำเลยอะ สงสัยต้องลองเปลี่ยนกลยุทธ์ดูแล้ว เอาอะไรมาขายดีนะ
จะเอาอีกแล้วเหรอ ผมว่าป้าตรวจสอบรสชาติก่อนไหม
โอ้ยไม่เอาเสียเวลา ไปเตรียมคอนเทนต์ดีกว่า
ป้าลองปรับตามลูกค้าก่อนไหม ที่เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นแข็ง แล้วก็น้ำซุปเปรี้ยวอ่ะ
ต่อไปเอาคอนเทนต์อะไรดีนะ
โดนไปได้ไงวะตั้ง 7-0 โอ้ยเซ็งอุตส่าห์เชียร์
ก๋วยเตี๋ยวฟีฟ่าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
ทุกคนคะ วันนี้ปีใหม่มากินก๋วยเตี๋ยวฟีฟ่าค่ะ เดี๋ยวมาชิมพร้อมกันเลยนะ
เฮ้ย แค่นี้ก่อนนะ ฉันเจอของดีว่ะ
เฮ้ย
อะไรมาเดือ
แกอย่าหลงกลนะก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยไม่อร่อย
อะไรนะคะ ให้ปีใหม่ทำท่า sugar sugar รูนให้ดูก่อนเหรอ <laughs> ได้สิ
ไม่เข็ดจริงๆ สายคอนเทนต์แต่ไม่เน้นรสชาติ เอ้า
เอาก๋วยเตี๋ยวหนึ่งลูกครับ
ได้เลยจ้า ทีมไหนอะเรา เด็กผีหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวผมไปนั่งรอที่โต๊ะนะครับ
จ้า
มาเดือ ป้าหน่องเขาเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกฟุตบอลแล้วเหรอ
ก็เออดิแต่ฉันว่ามันคงไม่อร่อยเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ลองหน่อยเหรอมาเดือ
ไม่เอาอ่ะถ้าไม่อร่อย ครั้งเดียวคือจบ
แต่ปีใหม่ก็มาอยู่นะ ไม่กินสักทีไลฟ์สดอยู่นั่นแหละ
ฉันว่านะนางก็คงรู้แหละว่าไม่อร่อยแต่อยากได้คอนเทนต์ไงเลยมากินอ่ะ
มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวฟีฟ่า
หีนี่ป้าไม่ปรับปรุงรสชาติเลยเหรอ
ลูกค้าติดปัญหาตรงไหนคะทำประตูไม่ได้หรือเปล่า
ก๋วยเตี๋ยวก็ยังไม่อร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะป้า
เอาใบแดงมาเลยนะป้าทำไมรสชาติห่วยขนาดนี้เนี่ย
ฉันบอกแล้วไม่เชื่อฉันเอง
แต่ลูกบอลป้าเกรดดีเลยนะ ราคาตั้งหลายบาท
แต่ฉันไม่ได้มากินลูกบอลไงป้า ฉันมากินก๋วยเตี๋ยว มันไม่อร่อย
บอลก็แพ้ยังมาเจอก๋วยเตี๋ยวแม่อร่อยอีก
โอ๊ย คนไปไหนหมดเนาะ นิว มากินก๋วยเตี๋ยวเร็ว มีทั้งใส่แก้วไวน์ทั้งใส่ลูกบอลเลยนะ
โอ้ยต่อให้ป้าเอาไปใส่บาตรพระก็ไม่กินหรอกไม่เอาไม่อร่อย
ร้านเงียบอีกแล้วเหรอครับป้า วันก่อนยังเห็นมีคนอยู่เลย
มีแต่ขาจรมากินนะสิ ยังไม่มีใครกลับมากินซ้ำเลย ลูกบอลก็ตั้งหลายบาท แก้วไวน์อีก ยังไม่คุ้มเลย
ก็ผมบอกป้าแล้วไง ว่าให้ป้าปรับปรุงเรื่องรสชาติ
ก๋วยเตี๋ยวป้ารสชาติแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็อย่างที่ลูกค้าบอกแหละครับ ป้าหน่องลองรับฟังแล้วเอาไปปรับดูไหมครับ ดีกว่าเอาเงินไปละลายกับอะไรแบบนี้นะครับ
ถ้ามันมีปัญหาเรื่องรสชาติ ป้าก็จะลองปรับดูนะ
ครับป้า ถ้าการตลาดดี รสชาติดี ยังไงก็ปังครับ
ป้าปรับสูตรแล้ว รับรองอร่อยแน่นอน
ถ้าไม่บอกให้หนูลองมาชิมฟรี นี่หนูจะไม่มากินอีกเลยนะ
แหม เห็นแค่ของฟรีเหมือนกันนะ
ก็แค่ชิมจ้า แต่ก็ยังใส่แก้วไวน์เหมือนเดิมเลยนะป้า
แหม ก็มันซื้อมาแพง ก็เลยอยากใช้ให้คุ้มน่ะ
มันก็ดีนะป้า เดี๋ยวขอลองอีกคำก่อน ก็ใช้ได้เลย น้ำซุปก็โอเคเลยนะป้า เดี๋ยวชิมเส้นก่อน แต่เส้นอะยังแข็งไปหน่อย
แบบนี้ป้าก็เปิดขายใหม่ได้แล้วสินะก๋วยเตี๋ยวป้าอร่อยขึ้นแล้ว
เพิ่งกินเอง ทำไมรู้สึกคอแห้งแปลกๆ
ว่าแต่ป้าทำยังไงให้น้ำซุปรสชาติดีขึ้นเหรอครับ
เคล็ดลับไม่ยากเลยจ้า ป้าใส่ผงชูรสไปทั้งหมด 3 กิโล ได้น้ำซุปหม้อหนึ่งพอดี
<coughs> 3 กิโล
อร่อยใช่ไหมล่ะ
นี่ป้าพูดจริงหรือคอนเทนต์เนี่ย
จริงสิ มันจะได้อร่อยไง นัวใช่ไหมล่ะ
ป้าใส่ขนาดนั้นลูกค้าได้ไปบวชพอดี
อ๋อ ซึ้งในรสที่ป้าทำละสิ
ผมก็ร่วงหมดแล้วสิป้า ใครใช้ให้เอาผงชูรสมาทำอาหารเยอะขนาดนี้ ถ้ากินหมดถ้วยเนี้ยก็ตายพอดี
ก็ป้าอยากให้มันอร่อยนี่
แล้วทำไมไม่ลองปรับสูตรล่ะครับ
ไม่โกงไม่กินมาแล้วแสบปากคอแห้ง
เดี๋ยวสิมานี่ก่อนเดี๋ยวมานี่ก่อนเดี๋ยว
หู ก๋วยเตี๋ยวโอ่งเหรอป้า
มีอะไรกันน่ะ
ก็ป้าเขานะสิบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวใส่โอ่ง
จริงเหรอคะป้างั้นเอามาชามนึง
ได้เลยจ้า
ค่ะ
มีอะไรกันเหรอ
นี่ยังไม่เลิกกินร้านป้าอีกเหรอ
ก็วันเนี้ยป้าเขามีคอนเทนต์ใหม่ก๋วยเตี๋ยวใส่โอ่งอะสิ
ฮะ อีกแล้วเหรอ
ใช่จ้าก๋วยเตี๋ยวใส่โอ่งเชิญนั่งเลย
ไหน
โอ้โหป้าตอนแรกก็คิดว่าได้เต็มโอ่งที่ไหนได้มีแค่นิดเดียวเอง
โถ ถ้าให้เต็มโอ่งป้าก็ขาดทุนนะสิ
อุ้ยแล้วหนูจะอิ่มไหมเนี่ย
ใจร้อนอีกแล้วนะครับป้า ไหนบอกจะปรับสูตรก่อนไง
ป้ารอไม่ไหวหรอกลูกค้าไม่เข้าร้านเลย
แต่ป้าไม่ฟังผมเลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าของแบบนี้มันอยู่ที่รสชาติ
แย่
เป็นไงวะกินไม่ได้เลยเหรอ
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวปีใหม่จะให้ดูชามที่ใส่มาแต่ขออนุญาตไม่ชิมนะคะพอดีว่าเบื่อแล้ว
ป้ารสชาติแบบนี้มาทำขายให้ลูกค้าได้ยังไงไม่ไดีเรื่อง มีอะไรแปลกๆคิดว่าจะอร่อยพี่ไหนได้หลอกลวงนี่หว่า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อน
ขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ป้าคะเดี๋ยวหนูวางเงินไว้ตรงนี้นะคะ
ไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิมาชิมกันก่อน สงสัยป้าจะไม่รุ่งกับสายคอนเทนต์แล้วล่ะ
ไม่เกี่ยวซะหน่อยป้ามันไม่ได้เป็นที่คอนเทนต์มันเป็นที่รสชาติ
มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอป้างัดทุกวิธีที่จะทำให้คนมากินแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้เลย
ของแบบนี้มันไม่ได้อยู่ในภาชนะที่ใส่แต่มันเกี่ยวกับของที่ใส่ในภาชนะ ป้าครับป้าฟังผมหน่อยนะ สิ่งที่ป้าควรคิดอะคือเรื่องรสชาติไม่ใช่คิดเรื่องจะเอาอะไรมาใส่อีกดี
งั้นป้าจะทำยังไงดีล่ะป้าก็ลองทำมาหมดแล้ว มันก็ยังไม่อร่อยรสชาติยังไม่ได้เรื่องเลย
ผมไปถามลูกค้ามาแล้วว่าควรปรับยังไงป้าอยากลองฟังผมอีกสักครั้งไหมล่ะ ผมก็ไม่รู้นะจะทำยังไงให้อร่อย แต่จะแนะนำตามที่ลูกค้าติมา อย่างแรกนะครับ เส้น ป้าต้องลวกเส้นให้นานขึ้น เพราะว่าเส้นป้านั้นแข็งไป
อืมงั้นป้าลองลวกเส้นให้นานขึ้นนะ
ครับป้า แล้วก็เรื่องน้ำซุปอะลดเปรี้ยวลงหน่อยนะครับ
จ้าจ้า อ้าวปีใหม่
วันนี้ป้ามีก๋วยเตี๋ยวคอนเทนต์ไหมคะ
ไม่มีจ้า ตอนนี้ป้าอยู่ในช่วงปรับสูตร เราจะลองชิมดูไหม
อิวไม่เอาค่ะ หนูจะมาถ่ายไม่ได้มากินตกลงไม่มีเนาะ ไปดีกว่า
อ้าว
สู้ๆนะครับ อร่อยแล้วครับป้า แบบนี้เลย
จริงเหรอ แบบนี้ป้าก็กลับมาขายได้แล้วสิ มาเดือมาลองหน่อยเร็วก๋วยเตี๋ยวป้าสูตรใหม่อร่อยกว่าเดิม
ไม่เอาแล้ว ไม่เชื่อ
เอา พออร่อยจริงๆก็ไม่มีคนกินอีก
เป็นเด็กเลี้ยงแกะตั้งแต่แรก ไปหลอกเขาว่าอร่อย แบบนี้เขาก็ไม่เชื่อแล้ว
สงสัยข้าวนี่จะเจ๊งแล้วจริงๆ ถ้าไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว ต่อไปจะเอาอะไรกินหน้าชีวิตฉัน
วันนี้ไปกินร้านไหนกันดีอะ
ไม่รู้เหมือน
ไม่เรียกลูกค้าหรอกครับป้า
เรียกไปก็ไม่มีใครกินหรอก เขาก็คิดว่าของป้าไม่อร่อย
โหป้า อร่อยมากเลย เส้นไม่เหนียวแล้ว น้ำซุปก็อร่อยขึ้น
จริงเหรอ ไปดู
อร่อยดี ป้าปรับสูตรแล้ว ลองไหมล่ะ
อร่อยจริงเหรอวะ งั้นป้าครับผมขอชามหนึ่ง
จ้า
เฮ้ย แต่รอบนี้อร่อยจริงๆนะ ฉัน confirm
วันนี้อร่อยกว่าเดิมอีกป้า
ไอ้ฟิวมันมากินทุกวันเลยอ่ะสงสัยอร่อยจริง
ตอนแรกฉันก็ไม่ไว้ใจหรอก แต่พอมาชิมแล้วก็อร่อยจริงนะ
อืมลองกินก็ได้ ไป
เอาอีกชามนึงครับป้า
ได้เลยจ้า
วันนี้ถึงจะเป็นจานธรรมดาแต่ว่าอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน
ผมเอากลับบ้านสองครับป้า
จ้า
เดี๋ยวนี้ขายดีทุกวันเลยนะครับป้า
คนละเรื่องกับเมื่อก่อนเลยจริงๆไม่น่าเชื่อว่าจะขายดีขนาดนี้
ขอแค่อร่อยจะร้อยซอยคนก็ตามมาเจอ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าใจความสำคัญไม่ใช่จานที่ใส่แต่เป็นของที่ใส่ในจานต่างหาก
ขอบใจนะที่ช่วยป้ามาตลอดต่อไปป้าจะตอบแทนฟิลด้วยการให้กินวันละ2 ชามเลย
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับป้าไม่คิดว่าผมจะเบื่อบ้างหรือไง
สาธุขอให้ขายดีอย่างนี้ทุกวันเลย
ว่าแต่โอ่งแก้วไวน์ลูกบอลป้าไม่ใช้แล้วหรอ
ไม่ละจ้าป้าซื้อไม่ไหวตอนนี้ป้าขายดีมากใช้ชามธรรมดานั่นแหละง่ายดี
ครับป้า
ถึงเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความสุขนะ
ครับ